สวัสดีครับ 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 สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะครับ สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิก หวังว่าคงจะได้ยินเสียงผมชัดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ชาวราศีพิจิกยังติดตามอยู่นะครับ เนื่องจากเดือนที่แล้วผมเบี้ยวนะครับ ไม่เชิงไม่เชิงว่าเบี้ยวหรอก เพราะว่ามันยุ่งยุ่งก็เลยยุ่งมากๆจริงๆ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะครับ ก็เลย ขอยกยอดมาเป็นเดือนนี้แล้วกันเนาะ คือไม่ใช่ยกยอดนะฮะ ก็คือว่าเป็นทำนายเดือนนี้แหละ เฉพาะเดือนนี้ ก็ติดตาม มาตลอด เกือบหมดเกือบครบหนึ่งปีแล้วนะครับ ก็ดีใจมากๆที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ อ่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ เดี๋ยวจะรอนานนะครับ เดือนนี้คือเดือนตุลาคมพุทธศักพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดือนนี้การงานการเงินความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรมารับฟังกันเลยนะครับ การงานก่อน การงานมีมีเซอร์ไพรส์นะครับ เดือนนี้นะ ถ้าคุณทำงานอะไรก็ตามแต่ คุณมีหน้าที่การงานอะไรก็ตามแต่ มีโอกาสที่จะพลิกฟื้น ถ้ามันไม่ดีมาก่อนหน้านี้ มันยุ่งเหยิงวุ่นวายมาก่อนหน้านี้ เดือนนี้มีโอกาสพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดีขึ้น อย่างน่าประหลาดใจนะครับ บางทีเราไม่คิดหรอกว่างานเราจะไปรอดไหม หรือว่างานเราจะโอเคไหมกับที่ทำอยู่เนี่ย หรือว่ามีอุปสรรค หรือว่ามีอะไรไม่สบายใจมา เดือนนี้มันมีแนวโน้มที่จะพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดี หรือว่ามีอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย เออ มัน มันดีเว้ย มัน เออ ทำให้เราแบบประหลาดใจ บางทีเราไม่คิดว่าหน้างานเราจะ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น หรือว่างานเราจะสะดวกราบรื่นในขนาดนี้ อ่ะ ถ้ายกตัวอย่าง ถ้าเมื่อก่อนเนี่ย คุณมีปัญหาอย่างมากในการ ในการ อ่ะ สมมุติว่ารับเหมาก่อสร้างเนี่ย อันนี้ผมยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะ ถ้าคุณรับเหมาก่อสร้างมาเนี่ย ระยะเวลานานละหลายเดือนแล้ว มันไม่เสร็จสักที เอ๊ะ มันไม่เสร็จสักที ของก็ไม่มาตามนัด กำหนดก็ไม่ได้ ลูกจ้างก็ไม่ดี ไอ้ลูกน้องก็ไม่ดี เออ แต่พอมาเดือนเนี้ย มันเกิดพลิกฟื้น มันเกิดพลิกผัน เป็นทำท่าจะแย่ ทำท่าจะล่อแร่มา มันกลับ พลิกเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คือ ลูกน้องเปลี่ยนไปดีขึ้น หรือว่า เอ่อ ยอดจอง หรือว่าไอ้ ไอ้อะไรวะ ของเข้ามา หรือว่างานมันเดินไปได้ ราบรื่นขึ้น เออ มีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณประหลาดใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่า โอ้โห หา ทำงานกันหมาไม่แดกเลย ลูกน้องก็แย่อะไรก็นู่นก็นี่ ติดขัดตลอด แต่เดือนนี้มันพลิกฟื้น ที่ผมบอกพลิกฟื้นอย่างประหลาดใจ คือมันพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดีไง ที่ทำให้คุณประหลาดใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีวี่แววแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ เออ นะ แล้วก็ แต่บวกว่าคุณต้องขยันด้วยนะนะครับ คุณต้องขยันด้วยนะ คุณต้องขยันและคุณต้องพยายามด้วย เพราะไพ่ใบนี้มันส่งผลดีในด้านความพยายามและความขยัน รวมถึงผู้ที่ทำงาน ประจำงานทั่วไปลูกจ้างเขาหรืองานข้าราชการอะไรก็ตามแต่เดือนนี้จะมีงานโปรเจกต์หรือว่าอะไรบางอย่างที่เข้ามาแบบประหลาดใจ คือเข้ามาแบบไม่ได้ตั้งตัว คุณอาจจะคิดว่าเขาโยนงานมาให้แล้วคุณบอกโอ้โหไม่พอใจอะไรว่าโยนงานมาให้กู ภาวะการงานของกูปัจจุบันเนี่ยก็เหนื่อยอยู่แล้ว งานเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้วมึงจะเอางานอะไรมาให้กูอีก คุณคว้าไว้เถอะนะครับ คุณอย่าคิดแบบนั้น คุณอย่าคิดแบบนั้น คุณคุณรู้รู้ตัวเองว่าเหนื่อย แต่ถ้าใครมีอะไรงานเซอร์ไพรส์งานแบบ งานที่คุณไม่คาดฝันเนี่ยเขาโยนเข้ามาให้คุณเนี่ยคุณรีบรับไปทำซะ มันเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณได้แสดงผลงานในระยะยาว และผมคิดว่าจะมีผลตอบแทนหรือว่ามี กระแสตอบรับเสียงตอบรับจากงานที่คุณได้รับไปเนี่ยพอคุณได้ทำมันเนี่ยแล้วคุณทำมันได้เนี่ย มันจะได้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ หรือว่าได้รับคำชมกลับมาได้รับ ผลตอบรับในระยะยาว ที่เกี่ยวข้องกับเครดิตส่วนตัวของคุณ อ่าเนาะ ตามนี้เพราะว่าไพ่มันค่อนข้างดีนะครับ ธุรกิจการค้าก็เช่นกัน ถ้าใครทำธุรกิจการค้าก็เช่นกันนะครับ มี ออเดอร์ที่ไม่คาดฝันเข้ามาหรือว่า พลิกฟื้นอ่าถ้ากิจการก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยดี เดือนนี้จะมีการพลิกฟื้นแบบประหลาดใจนะครับ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บ้างก็ดีนะ ผมบอกว่าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บ้างก็ดี ผมบอกเสมอว่าผมไม่ใช่คนงมงาย ผมไม่เชื่อหรอกไอ้เรื่อง ทำของใส่กันหรือเรื่องอะไรที่มันลึกลับนะ หรือว่าเรื่องอะไรที่มันแบบออกแนวไม่ดีแช่งชักหักกระดูกกันทำให้อีกคนนึงล้มเหลวเงี้ยผมไม่เชื่อหรอกนะทุกอย่างมันอยู่ที่บุญกรรมแต่ว่าผมเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในธรรมะเชื่อในศาสนาเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น อ่าเพราะฉะนั้นถ้า อ่ะอันนี้ผมแนะนำให้คุณชาวราศีพิจิกนะกิจการใครล้มเหลวกิจการใครไม่ค่อยดีหรืองานงานการไม่ค่อยดีไม่ค่อย work เนี่ยไปวัดหรือว่าทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาอันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะแต่อย่าลืมอธิษฐาน อธิษฐานเกี่ยวกับการงานเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่เหมือนกับอธิษฐานเกี่ยวกับความรักนะถ้าเข้าวัดอย่าอธิษฐานเกี่ยวกับความรักให้อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องการงาน เออการงานแล้วก็เรื่องบุญกุศลขอให้งานราบรื่นขอให้ลูกค้าเยอะๆขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนผันพลิกผันไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ไม่ใช่ไพ่ใบนี้ ไพ่ไพ่ที่ผมหยิบมาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานเนี่ยมันมีไพ่ใบหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้น นะ สิ่งที่มองไม่เห็นคืออะไร คือสิ่งก็คือก็คือก็คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นแหละนะครับ ก็เลยอยากจะบอกว่าให้เข้าวัดทำบุญขอพรบ้างงานเราอาจมีโอกาสพลิกฟื้นธุรกิจเราจะมีโอกาสพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดีไพ่มันค่อนข้างดีนะครับไพ่มันค่อนข้างดี ผ่านการเงินล่ะ โอ้โห แม้ว่าการงานธุรกิจจะดีขึ้นหรือว่าอะไรมันจะโอเคขึ้นแต่เงินนะครับเรื่องการเงินของคุณยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมคืออะไรคุณมีหนี้คุณก็ต้องใช้หนี้เหมือนเดิมมีภาวะผูกพันทางการเงินที่เราต้องชดใช้ ค่าบ้านค่ารถค่าหวยค่าโอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็ต้องชดใช้เหมือนเดิม มีลูกต้องเลี้ยงเหมือนเดิมมีครอบครัวมีเมียน้อยต้องเลี้ยงมีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องจ่ายเหมือนเดิมนะครับเดือนนี้ภาวะการเงินของคุณ ใช้คำว่าชักหน้าไม่ถึงหลังได้เลยนะผมใช้คำนี้ได้เลยว่าคุณชักหน้าไม่ถึงหลังแน่คุณเดือดร้อนทางด้านการเงินแน่และคุณต้องยุ่งยากวุ่นวายทางด้านการเงินแน่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่บางทีขับรถระวังเฉี่ยวระวังชนหรือหรือระวังการเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุโดยสิ่งไม่จำเป็นหรือบางทีเป็นสิ่งจำเป็นนั่นแหละอ่ะอย่างหนี้สินเรื่องรถลาในบ้านนะค่านู่นค่านี่ มันเป็นสิ่งจำเป็นนั่นแหละแต่เราไม่อยากจ่ายเลยนะคือคือเรายังมีภาระอีกหลายอย่างอ่ะเราเราไม่อยากจ่ายเลยเราไม่อยากจ่ายหนี้เราไม่อยากจ่ายค่าบ้านค่ารถแต่ทำไงได้ล่ะมันเป็นมันทุกข์ใจอ่ะเราก็ต้องจ่ายเนาะนี่ไงถึงบอกว่ามันเป็นเงินที่จำเป็นต้องจ่ายลำบากใจชักหน้าไม่ถึงหลังภาวะการเงินยังยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่นะครับในเดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิก อย่าไปหวังเงินลาภลอยนะอย่าไปหวังลาภลอยนะครับอืม ส่วน ความรักล่ะเออเรื่องงานก็ค่อนข้างดีการเงินไม่ค่อยดีแต่ความรักค่อนข้างโอเคนะครับความรักถ้าเดือนนี้ใครมีแฟนอายุมากกว่าแฟนเราจะรักเราเป็นพิเศษแฟนเราจะเอ็นดูเราเป็นพิเศษ นะครับถ้ามีอะไรไม่เข้าใจกันเคลียร์กันได้คุยกันได้บางที happy นะเดือนนี้ความรัก ถ้าแฟนอายุมากกว่านะ happy นะครับหรือ ถ้า ใครยังไม่มีแฟนก็ให้มองคนที่อายุมากกว่านะครับอย่าไปมองเด็กนะมองคนอายุมากกว่าเขาไว้คนที่เขาอายุมากกว่าเขาอาวุโสมากกว่าหรืออยู่ที่ทำงานเดียวกันหรือเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานหรือว่าทำงานมานานกว่าเราอยู่มานานกว่าเรามีประสบการณ์ชีวิตมากกว่าเราให้มองคนประเภทนี้เอาไว้เขาเป็นที่พึ่งให้เราได้เขาปกป้องดูแลเราได้ถ้าเราจะเริ่มต้นความรักกับใครให้มองคนประเภทนี้เอาไว้นะครับส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้ว ไม่จำเป็นว่าต้องอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าเพียงแต่ว่าผมบอกให้เฉยว่าถ้ามีแฟนอายุมากกว่าจะดีสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับแต่ถ้าบังเอิญว่าคุณมีแฟนอายุน้อยกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับเดือนนี้จะมีการ ดูแล รักใคร่กัน มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะมีความสัมพันธ์ที่ดีมีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคือคุณเป็นแฟนกันนะคุณก็อยากเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วนะบางทีคุณก็ นะก็แต่ก็อย่างว่าเนาะถ้าบางคนเนี่ยยังเขินๆอยู่ยังเขินๆอยู่ยังคบหากันแรกๆนะแล้วแล้วยังเขินๆอยู่ว่าเออ ไม่กล้าไปหาพ่อเขาไม่กล้าไปหาแม่เขาไปเลยนะครับเดือนนี้มันเป็นไพ่เป็นไพ่ของผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนเป็นไพ่ของผู้ใหญ่ที่เอ็นดูเราเพราะฉะนั้นถ้าใครยังกลัวๆกล้าๆถ้าใครมีแฟนไม่กล้าไปหาแฟน ไปเดี๋ยวนี้เลย ไปบ้านแฟนนะผมหมายถึงไปบ้านแฟนไปหาพ่อแม่เขาไปเปิดตัวซะถ้าไม่อยากคบกันแบบลึกลับไปเปิดตัวซะไม่มีใครเกลียดคุณหรอกเดือนนี้นะครับเรื่องความรักนะโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับชาวราศีพิจิกขอบคุณมากจริงๆครับเดือนหน้าค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะเดือนหน้าก็เป็นเดือนเกิดแล้วเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ